ส่งเพชรทั้งหมดของนายมาซะ ไม่งั้นนายได้เจ็บตัวแน่ ถ้าไม่ส่งมาดีๆอะนะ อย่าทำผมเลยครับ ผมไม่มีเพชรจริงๆ ผมยอมแล้วอะไรก็ได้ งั้นก็ตายซะ นี่แน่ โอ้ย เจ็บจัง เป็นยังไงล่ะ <laughs> นี่แค่การเตือนนะ แค่การเตือน คุณทำให้ผมต้องใช้ skill พระเอก Desert Eagle หรือเรียกสั้นๆว่า Deagle เป็นปืนพกแบบกึ่งอัตโนมัติที่ทำงานด้วยแก๊สและยิงด้วยความเร็วคงที่ที่สามารถบรรจุกระสุนขนาด 50 Action Express ซึ่งเป็นกระสุนแบบกระสุนกลางที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาปืนพกที่บรรจุกระสุนเอง และบรรจุกระสุนในแมกกาซีน และยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการบรรจุกระสุนขนาดใหญ่ด้วย อีกทั้งนี้ผมยังมี Mossberg 500 SK MP5A5 Desert Eagle M4A1 AK-20 AK-47 AWP Glock 70 FNFAL Glock XTC M249
Wait, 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 wait. What the hell? Get up, get up.
สวัสดีเราชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในเกม Minecraft นะฮะแล้วก็กับ add-on ปืนนะครับผมการรีวิวไปแล้วนะฮะโต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft กระสุนใช่ไหมอ่ะโต๊ะ craft กระสุนโต๊ะ craft ปืนนะครับผม sandbag นะครับอันนี้ครับของนู่นนี่นั่น แล้วก็ที่วางของอะไรต่างๆนานามากมายนะครับผม cooking เนี่ยโอเคแล้วก็ปืนนะมีถังอะไรด้วยนะครับผมเหมือนว่าจะมีระบบการ craft มาด้วยนะครับสำหรับ add-on นี้นะครับ แล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะครับผมก็นี่คือรายละเอียดข้อมูลนะครับผมนะ เราสามารถไปเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนลงนะลงยังไงนะครับผมนะ โอเคครับผมมาสำหรับการสอนลงก็ไปที่ Resource Pack นะครับผมเหมือนเดิมเลยสำหรับการลง add-on ทั่วไปและปกตินะครับผมนะมาเราก็หา add-on นะเมื่อกี้เป็น add-on add-on อะไรเอ่ยที่ผมลงเมื่อกี้นี่ป่ะเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ทำไปเหมือนทุกทีนะครับผมนะ ส่วนไอเนี้ยไม่ต้องไปเปิดนะ เราจะไม่ยุ่งนะครับนะเราปล่อยไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นได้เลย แล้วก็สร้างเซิร์ฟเล่นได้เลยนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับ